จุดนี้เป็นจุด ที่พักคอยญาติผู้ประสบภัยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาคารที่ พังถล่มนะครับก็จะมีการใช้เครื่องจักรหนัก ในการขุด สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เกาะติดสถานการณ์วันนี้บ่าวโบเองก็ได้มีโอกาสมา ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็มา ด้วยความที่ตัวเองก็ติดตามนะครับอยากรู้นะครับว่า สถานการณ์เป็นยังไงบ้างก็ได้เดินทางมานะครับวันเสาร์ที่ 5 เมษายน 2568นะครับวันนี้เข้าสู่วันที่ 7 ของการ ค้นหาสัญญาณชีพนะครับ ทีมเจ้าหน้าที่พยาบาลเตรียมพร้อมนะครับในการ ที่จะปฐมพยาบาลนะฮะ กรณีฉุกเฉิน นี่แหละครับท่านผู้ชมครับที่บ่าวโบเองก็อยากจะถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะถึง ความมีน้ำใจและความ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของคนไทยนะครับ มีรถของทหารนะครับที่คอยจะ เข้าไปการทำการ ขนย้ายสิ่งของที่เป็นเศษปูนนะครับเศษเหล็ก เข้าใจในความรู้สึกนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นญาตินะครับหรือว่า ผู้ที่มารอให้กำลังใจ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับให้เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มีหลายคนนะที่มาคอยเฝ้าสังเกตการณ์นะครับหรือว่า ติดตาม ให้กำลังใจ มุมนี้ก็จะเป็นเหมือนรถนะฮะของทหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ ตักรถเจาะรถ ขุดนะฮะ รถพ่นไอหมอก น้ำนะครับเพื่อจะ ขจัดฝุ่นนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นรถนะฮะรถที่เตรียมพร้อมนะฮะในการ กู้ภัยหรือว่า รถที่กำลังจะ เตรียมความพร้อมในการปฐมพยาบาล หรือว่าให้ความช่วยเหลือ ยังอีกเยอะครับพี่น้องครับยังอีกหลายเนาะพี่น้องในการที่จะขุดนะฮะ เพื่อจะย้าย ซากปรักหักพังนะฮะ จะเป็นเศษเหล็กนะฮะที่ต้องตัดนะครับ ที่เห็นก็จะมีรถแบ็คโฮนะครับ ที่คอยแยกคอยตัดนะครับ จะเป็นเศษเหล็กนะท่านผู้ชมครับเศษเหล็ก เยอะมากนะฮะ มีฝรั่งต่างชาติก็ให้ความสนใจนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็ได้มา ให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่นะฮะ กำลังใจคือสิ่งสำคัญครับท่านผู้ชมครับ สิ่งที่พวกเฮานะฮะ ก็ถือว่าส่งต่อเหตุการณ์นี้เพื่อจะเป็นการเตือนนะฮะ ทุกคนที่ต้องเตรียมตัวรับมือนะครับ ว่าเกิดขึ้นแล้วนะฮะ ที่ประเทศไทยนะ สิ่งที่ทำได้ก็คือเราส่งต่อนะฮะ ส่งต่อภาพที่หลายคนอาจจะรอชมเหตุการณ์อยู่ ณ ตอนนี้นะครับพี่น้องครับ ก็ถือได้ว่าเป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมนะฮะ หรือว่าเจ้าหน้าที่นะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้เนาะพี่น้องครับ ບ່າວໂບ້ເອງກໍເປັນຄົນລາວນະ ທີ່ງານໃນເມືອງໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສິ່งที่จะเฮ็ดได้คือการถ่ายทอดเรื่องราวนะครับ ให้พี่น้องที่เฝ้าคอยนะครับ ลุ้นให้มีผู้ที่กำลังรอดปลอดภัยเนี่ย เชื่อได้ว่าหลายคนอาจจะคิดคือจั่งบ่าวโบ้นะครับ อยากจะเห็น อยากจะมาสัมผัสเกณฑ์ทหารเนี่ยที่เข้าไปสมทบนะฮะ ผู้คนที่มาก็จะเห็นภาพที่บอกได้เลยว่าเข้าใจความรู้สึกนะฮะ กับการสูญเสีย หรือว่าความรู้สึกกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เจ้าหน้าที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยนะฮะ 24 ชั่วโมงนะฮะ กับการทำงานที่มีการผลัดเปลี่ยนนะฮะ สิ่งที่เราทำได้นะท่านผู้ชมครับ คือการส่งกำลังใจ ส่งกำลังใจนะครับพี่น้องครับ ช่วงบ่ายนะครับ ບ່າວໂບ້ເອງກໍถือว่าจะไปหาสิ่งของที่จะเป็นการสนับสนุนเจ้าหน้าที่นะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเนาะ ບ່າວໂບ້จะสมทบนะฮะ ก็มีหลายคนที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวโบ้ แล้วก็จะมีหลายคนที่เข้ามาต่อว่าบ่าวโบ้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ ก็ถือว่าดีกว่าบ่เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สิ่งที่บ่ผิด สิ่งที่เป็นการให้กำลังใจ เฮาควรจะเฮ็ดนะฮะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีบุญคุณต่อบ่าวโบ้อย่างหนักนะฮะ อย่างหลายเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ประเทศไทยถือได้ว่ารับมือได้ทุกสถานการณ์นะฮะ แต่สิ่งที่เราทำได้คือน้ำใจนะ น้ำใจนะฮะ แม้จะเป็นสิ่งที่อาจจะเล็กน้อย แต่เราทำได้ด้วยใจ ใจออกจากใจนะครับ กลั่นออกจากหัวใจ รู้สึกนะฮะ และก็การแสดงออกด้วยการที่เราทำนะฮะ ทำ นั่นคือจุดมุ่งหมายของบ่าวโบ้นะฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวโบ้ก็จะขออนุญาตนะฮะ ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจนะฮะ สู้ๆ อันนี้คือเตียงนะฮะพี่น้องครับ เตียงที่จะเอามาให้กับเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ที่ประสบภัยในการพักนะครับ แล้วก็จะมีผ้าห่มนะฮะ นี่คือสิ่งที่บ่าวโบ้อยากให้เห็นถึงน้ำใจของคนไทยนะครับ
เตียงนี่ก็เกรดดีนะนี่ เตียงนี่เกรดดีนะ
เป็นเตียงภาคสนาม เจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมนะครับท่านผู้ชมครับ
สาวลาวตื่นเต้นมาก
นี่เลยครับพี่น้องครับ
คือคนไทยนี่ร่วมแฮงร่วมใจจริงๆ น้ำใจจริงๆ เลยนะ ช่วยเหลือกันแบบเต็มที่เลยเนาะ
บ่าวอยากให้สาวนางไปเบิ่งด้าน
มาแล้วครับพี่น้องครับ
จะเป็นอาหารการ
เราจะเห็นนะฮะ เจ้าหน้าที่นะฮะ เตรียมความพร้อมในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนมาด้วยใจ ทุกคนมาด้วยความหวังนะท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเราอยากให้กำลังใจนะ ทุกท่านนะที่เป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ບ່າວໂບ້ເອງກໍຖືວ່າເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ນະ ເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ ໄດ້ແຕ່ສົ່ງກຳລັງໃຈເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ นะฮะ เจ้าหน้าที่กำลังเดินทางมา ตอนนี้เราอยากจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะ นี่คือประเทศไทย นี่คือไทยแลนด์นะฮะ ประเทศไทยสามารถจัดการได้นะครับ เอาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว
สาวลาว 9 10 11 12
ก็จะมีรถแมคโครที่อยู่ด้านบน เพิ่นใส่เครนยกขึ้นไปเนาะ ด้านบน เพิ่นใส่เครนยกแมคโครขึ้นไปเนาะ
รถเครนใหญ่ขนาดนี้น้ำหนักกี่ตันเนาะ
6,000 ตัน
6,000 ตัน
ทั้งหมดตึกนะ
บ่ น้ำหนักของรถเครน
ของรถเครนที่จะยกได้ น้ำหนักที่สามารถจะยกได้ 6,000 ตัน
รับน้ำหนัก 6,000 ตัน
ไม่รู้ น้ำหนักเลยค่ะ
ฝรั่งให้ความสนใจมากครับท่านผู้ชมครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อดังของไทยเนี่ย วันนี้สิ่งที่บ่าวโบ้ได้คือได้เห็นถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของคนไทยเนี่ย พลังนะ พลังของการรักนะ ของการที่จะช่วยเหลือกัน นี่คือสิ่งที่หลายๆ ชาติอาจจะบ่มีคือจั่งคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือการสนับสนุนของเจ้าหน้าที่นะฮะ นี่คือสิ่งที่ประเทศไทยนะฮะไม่เคยทิ้งกันนะครับ จะเห็นได้ว่ารถของเจ้าหน้าที่เทศกิจนะฮะกำลังลำเลียงนะฮะ ลำเลียงน้ำ เครื่องดื่ม อาหารนะฮะ เพื่อจะเข้าไปสนับสนุนเจ้าหน้าที่นะครับ ในการที่จะประกอบอาหารหรือว่าเครื่องดื่มในการจะเป็นอาหารที่ทำให้กำลังเจ้าหน้าที่นะครับ มีเรี่ยวมีแรงนะฮะ แล้วก็สู้กับงานหนักๆ นะครับ นี่แหละพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย คำว่าน้ำใจนะ คำว่าน้ำใจนะ บ่าวโบ้เองอยากจะให้โลกได้เห็นนะครับ ประเทศไทยนะครับ น้ำใจ น้ำใจไม่ว่าจะอุปสรรคนะครับ หนักหนาแค่ไหนนะครับ ก็ไม่ย่อท้อไม่หวาดหวั่นนะครับ ด้วยน้ำใจของคนไทยนะครับ คนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องก็จะปฏิบัติหน้าที่ คนที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องก็สนับสนุนได้ทางกำลัง ไม่ว่าจะเป็นอาหารและเครื่องดื่มนะครับ